Pretended like you didn't care.
สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเรื่องเดิมนะครับเป็นเรื่องการอ่านบทร้อยแก้วนะครับสำหรับป .หก วันนี้จะมีการบ้านด้วยนะครับการบ้านเป็นส่งคลิปวิดีโอนะครับ บทอ่านของป .หก เนี่ย พูดง่ายก่อนโค้ชสั่งงานแบบนี้ของป .สี่ ป .ห้า ป .หก เลยนะครับเป็นการอ่าน อ่านคลิปบทร้อยแก้วเนี่ยนะครับนะแต่ว่าของป .หก นี่จะบทยาวหน่อยนะครับแล้วก็คำจะมีความ ยากกว่ากันนิดนึงนะครับอยู่ในหนังสือนี่แหละนะ แต่ตอนนี้นะครับใครยังใครที่เพิ่งเข้ามาก็หยิบหนังสือกันขึ้นมาเตรียมไว้นะครับ หน้าวันนี้เราจะอยู่ในหนังสือหน้าที่
Things that I should never say. Yeah, I broke your heart like someone did to mine.
บทที่จะให้อ่านอยู่ในหน้าเก้าสิบเจ็ดนะครับอยู่ในหน้าเก้าสิบเจ็ดนะ
Time. I don't know.
ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนกันก่อนนะเบาเพลงนิดนึง ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ สำหรับเรื่องการอ่านบทร้อยแก้วนะครับว่า เราเรียนไป คาบที่แล้วเนี่ยเรา มีอะไรบ้างนะครับที่ต้องเรียนรู้ไว้สำหรับการอ่านบทร้อยแก้วนะครับ การอ่านบทร้อยแก้วในที่นี้นะครับเราก็จะต้องเรียนรู้หลักต่างๆที่เราใช้ในการอ่านนะครับ ต้องบอกก่อนบทร้อยแก้วคืออะไรทบทวนนิดนึงบทร้อยแก้วคือบทบท บทเขียนหรือการเขียนที่ไม่ ไม่มีแบบบังคับนะครับไม่มีข้อบังคับเช่นนิทานตำราเรียนต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นกลอนที่เราเคยท่องกัน เช่นอ่าอะไรอ่ะ วิชาเหมือนสินค้าหรือ อ่า อะไรสุดสาครอะอะไร ที่เคยท่องตอนป .สี่ เสียงระฆังงางเงงอะไรนะนะครับนะที่ฤาษีมาช่วยนะนะครับก็จะ พูดในเรื่องของพูดในเรื่องของเป็นกลอนนะครับแต่อันนี้เป็นบทร้อยแก้วนะครับบทร้อยแก้วเป็นข้อความเรียงกันธรรมดาทั่วไปนะครับเหมือนเราเปิดหนังสือเรียนอ่านเปิดหนังสือพิมพ์อ่านนะก็จะเป็นบทร้อยแก้วนะครับอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อหลักการอ่านที่ว่าสรุปมานะครับ หนึ่งคือต้องศึกษาเรื่องราวให้เข้าใจนะครับ หนังสือเล่มไหนทุกเรื่องต้องบอกต้องบอกงี้ก่อนนะต้องบอก ต้องบอกข้อนี้ขึ้นมาก่อนเลยคือศึกษาเรื่องราวให้เข้าใจ นะครับว่าเรื่องที่เราอ่านอยู่เนี่ย เราดูเรื่องอะไรอยู่นะครับอ่านเรื่องอะไรอยู่นะต่อไปอ่านเสียงดังฟังชัดนะครับไม่เบาจนเกินไปนะ รอเรือรอลิงนะครับถูกต้องตามอักขระวิธีก็จะเน้นไปที่เรื่องของรอเรือรอลิง ออกเสียงควบกล้ำชัดเจนนะครับเช่นคำว่ากลางนะก็ต้องเสียงว่ากลางนะครับปลิวก็ต้องเสียงว่าปลิวนะเห็นไหม เน้นเสียงนะครับหรือถ้อยคำนะครับก็จะพูดถึงน้ำน้ำเสียงนะข้อนี้จะดูไปที่น้ำเสียงนะครับว่าน้ำเสียงเราเหมาะเหมาะสมกับเรื่องนี้ไหม นะครับหรือมีการทอดเสียงให้มันหนักเบาตามตามกำลังนะครับของของการอ่านของเรานะครับ และเรื่องสุดท้ายคือการมองไปที่บุคลิกภาพนะครับที่ดีในการอ่านบุคลิกภาพในที่นี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของอะไรบ้างล่ะอะไรที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เช่น ท่ายืน ถือหนังสืออ่าถ้าถือหนังสือนะครับ ถ้าถือหนังสืออะไรอ่ะการมอง นะครับการมองคนอ่านเนี่ยถ้าสมมุติว่าอ่านปกติก้มหน้าก้มตาอ่านเนี่ยมันก็คนฟังก็จะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ส่งส่งข้อความนี้มาหาเราแต่ถ้าคนคนอ่านเนี่ยมองหนังสือบ้างแล้วก็หันมามองคนฟังบ้างมันก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความแบบเขาเรียกอะไรมีการสื่อสารกับผู้ฟังนะครับทุกอย่างรวมอยู่รวมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าบุคลิกภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายด้วย การแต่งกายทรงผม เรียบร้อยไหมนะครับภายนอกทุกอย่างถือว่าเป็นบุคลิกบุคลิกภาพหมดเลยถ้าไม่เรียบร้อยคนฟังเขาก็จะมองว่าเออทำไมถึงแต่งตัวไม่เรียบร้อยแทนที่จะไปสนใจเนื้อหาที่เราอ่านถูกไหมนะครับ สรุปจากคาบที่แล้วมาได้ประมาณหกข้อนี้ทำได้ตามหกข้อนี้นะครับก็สามารถอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วได้ นะครับ ทีนี้ไม่เพียงพอเท่านั้นนะครับพอเราเริ่มอ่านเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกนะครับเขาจะสังเกตไหมว่าเวลาเราอ่านในหนังสือเรียนเขาจะต้อง เว้นวรรคไว้นิดนึงเว้นวรรคไว้นิดนึง เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับ เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำอย่างนี้เพื่ออะไร เวลาเราอ่านนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะถ้าสมมติเขาไม่เว้นวรรคนะครับเหมือน คาบที่แล้วทำให้ดูไปแล้วนะ แล้วถ้าเขาไม่เว้นวรรคก็จะเป็นงี้ น้ำคือสิ่งมีชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของทุกคนที่เมื่อพูดถึงน้ำทุกคนจะคิดว่าน้ำเป็นเพียงของเหลวแต่ความจริงแล้วน้ำมีหลายสถานะ มันจะยาวติดกันไปอย่างนี้นะครับคนอ่านก็เหนื่อยด้วยคนฟังก็รู้สึกอึดอัดนะครับ เหมือนที่บอกคราวที่แล้วว่าพอเราเริ่มพอเราเห็นบทปุ๊บทำไมก่อนเลย ขีดแบ่งวรรคก่อน นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวนะ นะครับขีดแบ่งวรรคก่อน อ้าวนี่ตรงนี้ นี่ ถ้าใครมองออกแล้วก็ไม่ต้องขีดก็ได้นะครับ ขีดให้ดูนี่ขีดปุ๊บ เสร็จปุ๊บพอเริ่มเริ่มอ่านปุ๊บทำสมาธิเรียบร้อย หลังตรงนะครับ เดี๋ยวจะมีการถือหนังสือให้ดูด้วยว่าหนังสือต้องถือแบบไหนนะครับ อ่ะ น้ำ คือสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของทุกคน เมื่อพูดถึงน้ำทุกคนจะคิดว่าน้ำเป็นเพียงของเหลวแต่ความจริงแล้วน้ำมีหลายสถานะ เป็นได้ทั้งของเหลวของแข็งและก๊าซเห็นไหมนะครับเราขีดแบ่งวรรคไว้เราก็ต้องหยุดนะหยุดนิดนึงโค้ชจะไม่ได้อ่านติดกันไปนะครับพอโค้ชเห็นพอโค้ชเห็นขีดโค้ชจะหยุดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวอย่างง่ายๆดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เห็น ช่องว่างปุ๊บขีดเลยนะครับอ่ะขีด ขีด ขีดขีด ขีดขีด ขีด ขีด ขีดไปนะครับนี่คือการแบ่งวรรคอ่าทีนี้มาลองอ่านดู มีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปคือกล้วยไม้นะเห็นไหมสังเกตคำว่ากล้วยนะโค้ชจะไม่ออกเสียงว่ากล้วย ออกเสียงว่ากล้วยนะครับกล้วยไม้ มีดอก มีดอกที่สวยงามหลากสีเช่นสีแดงสีชมพูสีขาวและสีม่วงเป็นต้น บางชนิดเกาะอยู่บนต้นไม้และหินบางชนิดอยู่ตามพื้นดินนะครับพอเราขีดปุ๊บจะเห็นชัดเลยพอถึงจุดนี้เราต้องหยุดเช่นอยู่บนต้นไม้และหิน บางชนิดอยู่ตามพื้นดินเห็นไหมพอเจอขีดปุ๊บเราก็หยุดนะครับ เพื่ออะไรอาจจะเป็นการหายใจของเราก็ได้นะครับหรือคนฟังเขาจะรู้สึกมันไม่ติดจนเกินไปนะ ทีนี้มาดูท่าถือหนังสือนะครับ ในโค้ดมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นครูโรงเรียนไกลกังวลนะครับนะวิธีการถือหนังสือคือ สังเกตที่มือนี้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันนะครับ นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วข้างนี้สอดไว้นะครับเพื่ออะไร สอดไว้สอดไว้หนึ่งหน้าเสมอเพื่อเตรียมที่จะเปิดอ่านหน้าถัดไปนะครับเตรียมที่จะเปิดหน้าถัดไป ในลักษณะนี้นะครับเอานิ้วสอดไว้แบบนี้ นะทุกคนมองมุมจอนะเนี่ย นะครับ นะสอดเข้าไปนะครับหนึ่งนิ้วเพื่อเตรียมเปิด เผื่อเวลาเปิดเราจะได้ไม่มาแบบ แบบนี้นะครับก็คือเราคั่นไว้เลยหนึ่งหน้าเวลาเปิดก็เปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เอาข้างนี้รัดไว้นะครับเอาข้าง เอาข้างนี้รัดไว้นะครับ ข้างนี้รัดไว้ ทีนี้หนังสือก็จะ คงอยู่แบบนี้ระดับอกนะครับยืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงเงยหน้าไม่ก้มจนเกินไป สามารถมองหนังสือได้แต่ไม่มองตลอดทั้งบทนะครับ ช่วงที่วรรคก็เงยขึ้นมาอ่านบ้างก็ได้สายตามองตัวหนังสือล่วงหน้าไว้แล้ว ขึ้นมาอ่านขึ้นมามองตาท่านผู้ชมบ้างก็ได้นะครับหลังตรงส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกนี้ทุกคนรู้น่าจะรู้แล้วถ้ายืนปกติทั่วไป นะครับ นี่นะถือแบบนี้นะครับระดับอกตรงนี้นะครับ ไปนี่คือบทที่ทุกคนต้องอัดคลิปมาส่งครูโอ๊ตนะครับ นี่นะ เป็น เรื่อง ต้นผักบุ้งชายน้ำอ่ะทอดยอดชูดอกงามทักทายเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นบทที่ค่อนข้างจะเขียนได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีประมาณแปดบรรทัดไม่ยาวจนเกินไปนะ เจอบทปุ๊บนี่โค้ชเขียนโค้ชทำมาให้ก่อนเลย ต้นผักบุ้งชายน้ำทอดยอดอ่ะเห็นไหมเรารู้สึกว่าตรงนี้มันติดเกินไปเราขีดแบ่งเองก็ได้นะครับไม่ต้องให้ขีดแบ่งตามเขาก็ได้นะครับชูดอกงามทักทายสายลมอยู่ไหวๆขีด ปลุกดวงดาวสีม่วงที่หลับไหลอยู่ใจกลางดอกให้ลืมตื่นให้ลืมตาตื่น แต่งแต้มพื้นดินและพื้นน้ำให้งดงามด้วยสีม่วงขาวพราวตาขีด ด้วยความที่เป็นพันไม้เลื้อย พันไม้เลื้อยไล้ไปตามน้ำตามดินขีดนะเห็นไหม เราเจอเว้นวรรคเราขีดเพื่ออะไรถ้าสมมติมันเป็นวรรคปกติเงี้ยเราอาจจะมองไม่ชัดนะครับก็ขีดไปให้มันเห็นชัดนะอย่าลืมนะครับยืนอ่าน แล้วก็ถือหนังสือตามที่ครูโอ๊ตบอกอยู่หน้าเก้าสิบเจ็ดนะลูกนะอยู่เล่มนี้หน้าเก้าสิบเจ็ดนะ แล้วก็ยืนอ่านอัดคลิปตามที่โค้ชบอกนะครับทำท่าทำท่าเหมือนผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้นะครับเหมือนครูคนเมื่อกี้ ยืนอ่านนะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องมีชื่ออยู่ในคลิปโค้ชจำได้ลายใครเห็นหน้าก็จำชื่อได้นะครับเห็นหน้าก็จำชื่อได้แหละนะครับสำหรับป .หก ในคาบนี้การอ่านบทร้อยแก้วนะครับก็มีประมาณนี้นะครับการบ้านชิ้นนี้เป็นการอัดคลิปทำให้ดีรู้สึกไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบมันแค่แปดบรรทัดนะค่อยๆอ่านอ่านอย่างตั้งใจใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ